สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ
นัตตี้ค่ะ
ก้อยค่ะ
ตีมค่ะ
เอ้ย
จะบ้าเหรอ
มันน่าเนาะ
เอ้ย
ไม่ใช่ค่ะทุกคนกลับมาพบกับ A ตักแล้วก็น้องซีเรียใน Aye Around นะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนคะอาจจะเสียงก้องๆนิดนึงเพราะว่าเรามานั่งคุยกันในบ้านนะคะ ก็จะเป็นลุคแบบตรีมแบบสบายๆนะคะ นั่งคุยกันเมาท์มอยที่โซฟาในบ้านของพวกเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอเนี่ยก็มีไอเดียดีๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ได้นั่งคุยกับน้องทั้งสองคนแล้วเราก็เลยเดี๋ยวเราลุกขึ้นมาทำตัวให้มีประโยชน์ในวันหยุดของเรากันนะคะ ด้วยการที่เอาประสบการณ์ดีๆ มานำเสนอให้น้องๆ คนไหนที่กำลังเตรียมตัวที่จะมาอยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วก็โดยเฉพาะเมือง Adelaide ที่พวกเราอยู่นะคะ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ทุกคน
อืม
คือน้องซีเรียเนี่ยก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็น น้องใหม่แห่งวงการบันเทิง
ใช่
ในเมือง Adelaide นะคะก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเป็น
ใช่
new arrival เลย เพิ่งมาถึงได้กี่วันน้องซีเรียมาถึงกี่วันละ
11 วันอะ
11 วัน
เร็วเหมือนกันเนาะ
แต่ไม่ใช่แค่ว่าน้องมาถึงเร็วอย่างเดียว แต่น้องนี่เรียกได้ว่าแทบจะ settle แล้ว
เกือบละ
ก็ เรียกได้ว่ามาได้ 11 วันนี้ก็ชีวิตแบบค่อนข้างจะเริ่มลงตัวแล้ว
ลุ้น
เพียงแต่ตอนนี้อาจจะยังรอเอกสารบางตัวรอเปิดเทอมแต่ที่สำคัญนะคะน้องก็คือไ
ใช่
งาน
ด้งานแล้วเรียบร้อย ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามาถึงปุ๊บก็คือ
รีบหางาน
รีบหางานแบบ หย่อนใบสมัครไปเยอะมากนะคะก็ไปส่ง
เยอะมาก
resume เยอะมาก ก็ไปตามแบบซอสต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ใช่ Facebook
Facebook แล้วก็เวลาคือเอเนี่ยก็เวลาพาน้องไปทานข้าวไปอะไรน้องก็แบบ
ถามถามจะ
drop เลย drop resume เลยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนี่อยู่ก็คือทำตามที่ไอบอกเลยไหม
ทำตามหมดเลย
ก็คือทำตามที่ไอหมดที่ไอบอก <laughs> ทำตามที่ไอบอกไว้ ในคลิปหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมา คือเดี๋ยวขอเท้าความก่อน คือน้องเนี่ยก็จะ เรารู้จักกันมานานแล้วเนาะแล้วน้องก็ ตามแบบทำตามที่เอแนะนำในคลิปต่างๆ นานาที่เอทำทิ้งเอาไว้ แล้วก็วันที่เอแนะนำว่า จะมาอยู่ที่นี่ ควรจะต้องเตรียมตัวอะไรตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย ก็คือให้เตรียมตัวให้ฝึกทักษะ skill ต่างๆ ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนั้นที่น้องดูปุ๊บ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่ คุณแม่ทันทีหาครู
ก็คือ3 วันถัดไปปุ๊บ
ได้ครูบาริสต้า
ก็คือน้องก็ไปฝึกเลย
ฝึกเลย
ฝึกชงกาแฟ
ชงกาแฟเทลาเต้อาร์ต
แล้วก็ไปทำงานอะไรอีกนอกจากงานกาแฟ
เชฟ
ก็ไป
ไปทำงานร้านอาหาร
ทำงานร้านอาหารอยู่ต้องอยู่ตะโกนหน่อยนะเผื่อเขาไม่ได้ยิน
อยู่ใน อ๋อ ได้ทำร้านอาหารส่วนใหญ่จะอยู่ในครัวก็คือเอาตามสายอาชีพของเราไปเลย
ก็สาย hospitality ไปเลย
ใช่
ก็ฝึกทำกาแฟ
ฝึกทำกาแฟ
ทำงานร้านอาหาร
ทำงานร้านอาหาร
ได้ทำเสิร์ฟด้วยปะ
เสิร์ฟไม่ได้ทำตอนที่แบบมันต้องตอนที่อยู่ข้างหน้าต้องการช่วยก็ออกไปช่วยเสิร์ฟแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในครัว
อืม
เออ
เพราะว่างานในครัวมันเยอะอยู่แล้ว
อ๋อก็คือได้มีประสบการณ์หลายๆอย่างเลย
ใช่ ใช่
เออแล้วทีนี้พอ ขอใช้เอยพี่เอขอพูดว่าพอหลังจากเตรียมตัวแล้วอะเนาะเพราะว่าเรื่องเอกสารอะไรเราจะไม่พูดถึงเนาะทุกคนต้องเตรียมตัวอยู่แล้วเออแต่เรื่องที่บอกว่า ให้เตรียมตัวจะมาที่เนี่ย ที่ออกมาพูดถึงเนี่ยคือมันมีหลายคนเขาพูดว่า Adelaide หางานยาก
อืม
เออ Adelaide หางานยากเพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กเมืองที่คนไม่ค่อยรู้จักก็ไม่ค่อยมีใครอยากมาเพราะคนอ่ะกังวลว่าฉันมาถึงที่นี่แล้วฉันจะหางานได้หรือเปล่า
อืม
แล้วพี่เอเคยพูดไปหลายครั้งว่า มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะหางานได้หรือเปล่าแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเตรียมพร้อมมาขนาดไหน คุณเตรียมมาจากตอนที่คุณอยู่เมืองไทยในระหว่างที่คุณรอทำวีซ่าหรือลังเลในการทำวีซ่าหรือหาข้อมูลเนี่ยระหว่างนั้นคุณเตรียมตัวพร้อมมาแค่ไหนว่าคุณมาถึงที่นี่แล้วคุณจะสามารถทำประกอบอาชีพที่นี่ได้ใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ย คนก็มัวแต่ไปนั่งคิดแต่ไม่ลงมือทำว่าเออเมืองมันเล็กต้องหางานไม่ได้ฉันต้องไปเมืองใหญ่ๆก่อนเพื่อที่จะได้หางานได้เออแต่อย่างสองคนนี้นะคะ ก็คือ มา Adelaide ก็อยู่ Adelaide ตั้งแต่ว่าตักเนี่ยมาตอนแรกตักที่ซิดนีย์ก่อนแต่ว่าความหมายคือ
จากเริ่มที่ซิดนี ย์
พอหลังจาก you หมด work and travel อ่ะ you ก็เลือกที่จะเอา Adelaide เลยเพราะว่า you รู้ว่า you อยากจะได้ PR
ใช่
เออ you ก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ซิดนีย์ต่อ
ไม่เพราะแบบที่จริง plan ก็คือ อยู่ซิดนีย์6 เดือนเมลเบิร์น 6 เดือนแล้วค่อยมาเรียนที่
อืม
Adelaide
เออ
เออแต่ปรากฏว่ามันก็ ล็อกดาวน์ไงโควิดก็เลยจากเมลเบิร์นอ่ะก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
เออ
Adelaide เลย
เออก็ straight away เลยหลังจากซิดนีย์หมดจากวาแล้วก็มานี่เลยเออแล้วก็คือความที่มาอยู่
ใช่ ใช่
Adelaide เลยเนี่ย ตอนแรกก็ concern ไหมว่ามันจะมีงานไหม
Concern นิดนิดนึงนิดนึงมีอยู่
ว่ามันอาจจะหางานยาก
ใช่
แต่ตาก็อาจจะ
ช่วงนั้นไอไม่ได้คิด <laughs> เพราะมันปิดโควิดไงก็เลยแบบเออเพราะรู้อยู่แล้วว่าแบบมันไม่น่ามีแล้วพอมาถึงก็
เพราะว่ายุค ใช่ใช่เออ อืม
ล็อกดาวน์พอดีก็โอเคก็แบบ
อืม
ก็อยู่บ้านแล้วก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่หาไง
อืม แต่ตั๊กอาจจะโชคดีเพราะว่ามีพวกไออยู่คอยแบบ support ให้ข้อมูลต่างๆใดๆเออแต่ก็
เออ ใช่ใช่ก็หาไปเรื่อย
เออแต่ทีเนี้ยคือจุดประสงค์ที่ไอจะพูดวันเนี้ยคือประเด็นน่ะหมายความว่า งานอ่ะเอาจริงๆมันหายากไหมในความคิดหลังจากที่มาอยู่แล้วมันหายากไหม
ไม่ไม่
สำหรับ you อ่ะ
ไม่
เออแล้วก็สำหรับ you
ของแต่ว่าหาไม่ยากแต่
ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียว
เออก็ไม่ได้ง่าย
เพราะอะไร เพราะอะไรมันไม่ได้หาง่ายแล้วมันไม่ได้หายาก มันอยู่ตรงที่นี้ หนึ่งอย่างตักตักเป็นคนที่เดินสายบาริสต้ามาตลอด
อืมใช่
ถูกไหมทีเนี้ยมันมีcondition อยู่ตรงนั้นว่า น้องเนี่ยต้องเรียนหนังสือและงานบาริสต้ามันเป็นงานเช้า
งานเช้า
มันก็เลยทำให้จุดประสงค์ในการหางานหรือ target ของ you มันอยู่ที่บาริสต้าเพราะ you มีความถนัดด้านบาริสต้า เพราะฉะนั้นคำว่างานหายากอะ่ะเพราะว่า condition ของเราอะ่ะมันไม่
เวลาไม่ตรงกัน
flexible ให้เขาแต่เอาจริงๆอย่างซีเรีย
ใช่
ในกรณีที่ you มาแล้ว you สมัครบาริสต้า
อือหือ
you ยื่นไปบาริสต้าเขาโทรมาเรียกเยอะไหม
มีเยอะมาก
เออแต่
ปัญหาคือ location
อืม
location และ
เวลา
เวลาที่เพราะว่าน้องยังไม่รู้ว่า
อืม
timetable ของโรงเรียนอะคืออะไร
เออ
เพราะทีเนี้ยสองคนคือเล็งไปที่บาริสต้ามันเลยทำให้งานอะ
แคบลงมา
มันแคบลงมาเออ
ใช่
ในการหางาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยความที่เตรียมตัวมาดี นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ good example นะ คือน้องเตรียมตัวมาดี เพราะว่าจากที่ไอบอกไปว่าอย่าทำงานเป็นด้านเดียว ให้ทำเป็นหลาย ๆ ด้าน เพื่อที่ว่า เวลามาหางานมันจะได้ง่ายขึ้น น้องก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะ น้องก็คือไปฝึกงานในครัว ไปทำงานครัว แล้วก็ความที่น้องก็รู้เรื่องงานภาษาก็ได้ฟลอร์ก็ได้เออก็มีพื้นฐานมา
ใช่
เป็น base ประมาณหนึ่ง แล้ว
อืม
ใช่
พอมาที่เนี่ย ถ้าเราคือเอ้ยเราทำได้อะมันก็
ง่าย
opportunity มันก็เยอะขึ้น โอกาสมันก็เยอะขึ้นในการหางาน
ใช่
เออ แล้วหลังจากนั้น ตากอะเริ่มหางานง่ายขึ้น เพราะ you ก็เริ่ม มาฝึก งานฟลอร์หลังจากที่ you ทำบาริสต้า
อืม
ไหม
ไม่แต่ I ได้ฟลอร์ตั้งแต่ที่ไทยแล้วเพราะว่า I ทำทุกอย่างที่ไทยใช่ป่ะเออแล้ว I ก็คือสำคัญคือมันต้องมี
เออ เออเออเออ
mindset ในการแบบเป็น service mind
เออเออ
เออแล้วก็เหมือนมีความมั่นใจในตัวเองนิดนึงเวลาไปสมัครงานไปทดลองงานอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
พอที่นี่เขาจะให้ทดลองงานก่อนใช่ไหมสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่เออ
ก็คือใส่เต็มไปเลยใน
โชว์ performance แบบเต็มที่
เออในชั่วโมงสองชั่วโมงแรกว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่าง
เออ เออ
อะไรที่ทำไม่เป็นก็คือก็แค่ถามอ่ะ
เออ
คือมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของทุกคนเลยเว้ย
เออเออ
คืองานฟลอร์งานแบบ อาจถ้าตัดงานบาริสต้าออกไปเพราะบาริสต้ามันต้องเรียนใช่ปะแต่ฟลอร์อ่ะคือ
ใช่ใช่
มันแค่อาศัยแบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ
personality ด้วยไหมคือความหนึ่งกล้ากล้าพูดกล้าแสดงออก
เออ ใช่
แล้วก็ เป็นคนที่ ช่างสังเกต เออแล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสกล้าที่จะพูดกล้าที่จะ
ด้วย อืม
present กล้าที่จะเรียนรู้แล้วก็มี
เออ
multitask
ใช่
เออมี multitask คือ
เอออันนั้นคือสำคัญ
สำคัญเพราะว่า
อืม
เรางานฟลอร์เราจะต้องไม่ได้ทำแค่อย่างเดียว เราต้องทำหลายอย่างมาก
ใช่ต้องคิดอืม
เราต้องรู้ว่า need ของลูกค้าคืออะไร แล้วเราต้องเป็นคน
ใช่
communicate กับครัวกับหน้าบ้านกับอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเราต้องหัดทำมาพกมาเป็นอย่างดี
อืม
เพราะว่าบางคนอ่ะเขาก็โดดข้าม career มาเลย
อืม
บางคนเป็น professional มาก่อนที่เมืองไทย
เออเพราะตักก็ไม่ได้จบ
แล้ว
hospitality มาจากไทย
เพราะว่าตักก็เป็น
ตักไม่เคยทำงานที่ไทยเลย
ตักทำเป็นแบบวิศวะมาก่อน
ใช่แล้วตังไม่เคยทำงานแบบเป็นพาร์ทไทม์อะไรที่ไทยอะไรเงี้ย
เออ แต่ว่าอยู่ไปฝึก
จนกระทั่งแบบก่อนจะมาออสเตรเลียเออก็ถึงไปกระโดดเข้าไปช่วยกระโดดเข้าไปทำซึ่งก็โชคดีว่าแบบงานที่ไปทำอ่ะมันเป็น
รู้ว่าจะมาเออ ใช่
Aussie culture
เออเออ
ที่บ้านตัวเองไงเออก็เลยแบบอ๋อก็พอได้ซึมซับอะไรมาบ้าง
เออ เออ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 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันคือการเตรียมตัวไง
เออ
อยู่ไม่ใช่ว่าแบบฉันจะเดินทางอาทิตย์หน้า
ใช่
แต่ฉันยังแบบเป็นวิศวะอยู่
เออไม่ได้
แล้วฉันทำอะไรไม่ได้เลย
ก็เออก็คือทิ้งไปเลย
แต่แล้วพอ you จะมาถึงปุ๊บ you จะมา expect ว่า you ไป train งาน แล้ว you จะสามารถโชว์แบบนู่นนี่นั่นให้เขาเห็นได้
เออ
ว่าให้ impress เขาอะ แต่ก็มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว มันก็อาจจะมีโอกาสอยู่ในนั้น แต่แค่มันน้อยลง
อืม
มันไม่ได้มากขึ้น ทีนี้ you จะไปโทษว่างานมันน้อยไม่ได้
ใช่
เพราะว่า
งานมันมีมาตลอด
งานมันมีตลอดนะ ถ้าเอางานที่พวกเราทำก็คือสาย hospitality เนี่ย
อืม
งานมันมีมาตลอดคนเข้าคนออกตลอด เพราะว่า คนที่มาทำส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนเรียนจบไปเขาต้องรุ่นใหม่มาเออหรือไม่ก็บางคนไปฝึกงานมาทำงานไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
เออ อืม แล้วคือออสเตรเลียก็คือเป็นประเทศที่แบบ hospitality ค่อนข้างดัง
เพราะว่าเขากำลังจะโปรโมทประเทศเขาเพื่อที่จะ
เออ งานก็เลยเยอะ
เพราะว่า ก่อนหน้านี้เขาแบบเขาอยากให้ประเทศเขามี income จากการท่องเที่ยวเขาก็เลยต้อง
อืม
build up
เออ
ความเป็น hospitality ของคนที่นี่ให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
เออทีเนี้ยเพราะว่าด้านเนี้ยมันขาดจริงๆคนที่เนี่ยมันขาดเพราะว่า
ใช
ประเทศเขาก่อนที่เขาจะแบบจะทำอะไรอ่ะเขาจะต้องมีการวางแผนที่ดี
่ อืม
ใช่ไหมเขาต้องวางแผนตั้งแต่แบบตรงนี้ตรงนี้ไปก่อนที่เขาจะทำมามันจะไม่ใช่แบบเออฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำแล้วพอถึงเวลามาเกิดปัญหาอะไรมาทำไม่ได้ใช่ไหมเออทีเนี้ยประเด็นคือที่เราอยากจะพูดเนี่ยเพราะว่าการเตรียมตัวที่ดีการเตรียมตัวที่ดี
ใช่
คือน้องสองคนเนี่ยตอน you ไปสมัคร you ใช้ resume ที่เป็นประสบการณ์จากไทย
ใช่
ใช่
ถูกไหม you ก็เอาประสบการณ์จากไทย
ใช่
add ลงไปใน
ใช่
resume
ใช่
เออแต่
เขียนไปเลยว่าทำอะไรบ้าง
ใช่
คือถึงแม้ว่าจะทำแบบ
ใช่
ติ่งเดียวนิดเดียวทำชั่วโมงสองชั่วโมงเขียนเขียนไปเลยว่าแบบฉันมีประสบการณ์ทางด้านนี้เออ
เขียนให้มันสวย ใช่ เขียนให้มัน
ล้างจานเสิร์ฟ
สวยหน่อยเออ
ถือแก้วได้10แก้วอะไรอย่างเงี้ยเขียนไปเลยแล้วแบบมีอะไรนะมี
เออ
mindset ว่าแบบอะไรอ่ะfirst in first out อะไรอย่างเงี้ยเขียนไปเลย
เออเขียนไปคืออะไรที่อยู่
เออเคยนับ inventory เขียนไปเลย
เออเขียนแบบถือจานสามใบได้แค่แบบ
ใช่
free place
อันนี้คือสำคัญเพราะว่า บางคนถือไม่ได้
free place carrier อะไรอย่างนี้หรือไม่ก็แบบเออ
อืม
เขียนแม้กระทั่งแบบว่ารินไวน์ได้ก็เขียนลงไป
ใช่
เออ
เออมีความรู้เกี่ยวกับไวน์นิดนึงก็เขียนไปเลยเออ
เออ ก็เขียนไป
red กินกับอะไรไวน์กินกับอะไรอย่างเงี้ยเขียนไปเลย
เออ เอออยากจะเขียนเข้าไปแต่ต้องรู้จริงนะ เพราะว่า
ใช่ใช่เออ
มันมีเพราะว่าความเราเคยพี่เอเคยพูดไปแล้วว่า ก่อนหน้านี้อยู่รู้ใช่ไหมเวลา I เคยช่วยคนในเรื่องการแบบคัดเลือกพนักงาน
เออ
เอ I จะรู้ว่า A อ่ะจะรู้ว่า ถ้า you โกหก you จะแบบ you lose your trust เออ
ดูรู้เออ
เราจะรู้ว่า
โป๊ะ
เออมันจะเออ
แต่
มันจะทำให้เรารู้สึกว่า แหมแค่แบบสมัครงานอยู่ก็โกหก I แล้วอะ
อืม
แล้วเรารู้เลยว่าคนคนนี้เราจะไว้ใจได้ยังไงในการทำงานนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นคุณต้องจริง่ใจ
ใช
เพราะที่เนี่ยคือแบบเอบอกเลยว่าจะได้งานอะจากการไปทดลองงานนะ
ใช่
อืม
เขาอ่าน resume คุณแล้ว โอเค resume น่าสนใจ ทำ hospital เคยฝึกงานที่เมืองไทยทำนู่นทำนี่มาได้ เขาไม่ได้ judge คุณแค่การเขียน แต่เขาจะ judge คุณจากการลงมือทำ
อืม
เออ อย่างสมมุติว่าคุณเขียนว่าคุณเป็นบาริสต้ามา เดือนนี้ถึงเดือนนี้ฉันสามารถทำลาเต้อาร์ตลายนู้นลายนี้ได้ ฉันเคยเป็น all rounder ไม่ได้แค่ทำบาริสต้าอย่างเดียว ฉันยังแบบเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่ได้
เออ
งั้น you มาลองงานกับ I 1 ชั่วโมง
อืม
อืม
1 ชั่วโมงปุ๊บเขารู้เลยได้ไม่ได้
ใช่เขาดู
เออ
personality ด้วย
เขาดูออก เพราะฉะนั้นเวลามาทดลองงานก็สำคัญนะคะ ต้องเตรียมพร้อมมาเลย เอาสติ
พาความมั่นใจ
สติต้องมีสติ แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องเป็นคนที่
เออสติ
problem solver ต้องเป็นแบบคนที่รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช
ต้
่
องฝึกฝนตัวเองมา แต่ไอก็เชื่อว่าหลายๆคนที่แบบ มาถึงณจุดๆนี้ได้ก็น่าจะต้องแบบเข้าใจไหมต้องศึกษาหาความรู้เตรียมมาเออแต่แค่เราอยากจะให้ทุกคน
เตรียมมาเออ
add on top เข้าไปว่า ทำแบบนี้แบบนี้หรือใครที่แค่แม้กระทั่งกำลังหาข้อมูลว่าฉันอยากจะย้ายไปศึกษาต่อที่อื่นอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ฉันจะเริ่มต้นจากตรงไหนอะไรยังไงดี สมมุติว่าฉันเออตอนนี้ฉันกำลังเตรียมเงินแล้วแล้วฉันกำลัง concern ฉันกำลังคิดว่าเออฉันไปเมืองนอกฉันจะ ได้มีงานทำไหมมีอะไรไหมก็เอาตรงนี้ไปใส่เป็นคลังความรู้ของตัวเองว่าอ๋อฉันนอกจากฉันจะเตรียมเงินแล้ว
อืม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 
ฉันต้องเตรียมตัวฉันด้วย
ใช่
เออต้องแบบฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยให้ตัวเอง
ใช่
ลุกขึ้นมาเป็นคนมีความสามารถรอบด้าน เพื่อที่จะได้มาอยู่เมืองนอกเราไม่อดตาย เพราะว่า เราทำได้ทุกอย่างเราทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้อืม
เราก็มีเงินเลี้ยงชีพตัวเองตลอดใช่ไหมเพราะว่าอย่างตอนนี้ตั๊กก็
อืม
เดินสายทำงานร้านนู้นร้านนี้ใช่ไหมเพราะตอนที่ตั๊ก
ใช่ คือก็ไม่เกี่ยงงานไง
เออเพราะตอนตั๊กมา
ทำอะไรก็ได้
Adelaide ใหม่ๆ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นแบบ crisis มาก เป็นแบบ
ใช่ล็อกดาวน์เออ
วิกฤตวิกฤตแบบเอองานหายากคนในนี้เองก็ยังหางานไม่ได้
ล็อกดาวน์มันยิ่งใหญ่
เพราะว่าหลายๆร้านยังปิดอยู่
ใช่ ใช่
แต่หลังจากนั้นคือน้องก็ไม่ได้give up น้องก็หางานไปเรื่อยๆ จนไปเจองานที่มันเหมาะสมกับเวลาตัวเอง
ใช่ เออไปเจอคาเฟ่ที่แบบมันเปิดดึกอืมแล้วก็ได้ทำเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม แล้วเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่ตั๊กอยากบอกว่า ตอนแรกที่ตั๊กบอกตั๊กไม่เกี่ยงอ่ะ เออ
อะไรวะ
<laughs> นี่ถ้าเป็นรายการที่เขาแบบเป็น professional
ไม่มีสกิป
เขาต้องแบบว่า5 4 3 2ค่ะ ที่ you อยากจะแนะนำทุกคนว่าตอน you มาใหม่ๆ you ก็ไม่ได้เกี่ยงค่าตัว
อ๋อใช่ไม่ได้เกี่ยงค่าตัว
เออเออเออ
ใช่อาคัด
เอาใหม่
มาใหม่ก็ไม่ได้เกี่ยงค่าตัวใช่ก็คือถ้าเขาอันไหนตอบรับก็คือ
เออเออเออ
รับไปก่อนเพราะตอนนั้นงานมันหายากจริงเพราะมันเพิ่งเปิดประเทศแบบจริงจังเลยเออก็คือไป
เออ เออ เออเออเออ
trial มาแบบหลายร้านละ เหมือนจะได้แต่ปรากฏว่าเขาก็แบบเขาก็ concern เรื่องเวลาเราเหมือนกันเพราะเราก็บอกเขาไปว่าเราเรียนแบบ
อืม
full time เขาก็บอกว่าเอองั้นก็คงจะไม่ได้
เออ อืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาตลอดจนมาเจอแบบ สองร้านอะไป
อืม
trial ก่อนร้านแรกคือให้เยอะมาก
อืม
ให้ rate สูงมาก
เออเออเออ
26 เออแล้วก็หลัง4
อืมอืม
ทุ่มให้อีก rate หนึ่ง
อีกเรทหนึ่งเออ
เสาร์อาทิตย์ให้อีก
เออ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 
rate หนึ่งเออก็ปรากฏไปลองงานปุ๊บ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ก็เหมือนเขาก็ยังอึกอักยังไม่รับเราแล้วก็เลยไปลอง
เออ
drop resume อีกร้านหนึ่งเออแต่เขาให้เงินน้อยกว่าแล้วเขาก็ตอบรับเราทันที
อืม อืม อืมอืม
ก็เลยแบบเออเอาร้านนี้ก็ได้
เพราะว่าตอนนั้นพวกเราก็เหมือนกับ เชียร์น้องเอาหนาตากำขี้ดีกว่ากำตด
เออใช่เออเอาไปก่อน
จำได้ใช่ไหมไอกับออนก็แบบทำค่ะเอาไปก่อนยูเอาไว้ทำประดับ
เออเพราะถ้า
resume เออ
ใช่เพราะถ้าชวดร้านนี้ก็ไม่รู้ว่าร้านนี้เขาจะตอบรับหรือเปล่าเออ
ใช่เพราะตอนนั้นน้องก็แบบมาปรึกษาไง
ใช่เพราะมีแบบ
พี่เอแบบเนี่ยร้านเนี้ยแต่ก็ได้นะอันนู้นอันนี้
อยากได้อันนี้ เออ ความงกไงอยากได้อันที่แพงกว่า
เออ แล้วเรากับออนก็แบบนั่งคำนวณกัน you ก็ถ้ามันอันเนี้ยมันตรงนั้นตรงนี้มันตรงนี้ตรงนี้ you ก็เอาอย่างนั้นอย่างนี้
เออ เออเออเออสรุป end up ที่ร้านนี้เออ
อ่ะ เออแล้วก็ได้ชัวร์
ใช่
ได้ชัวร์แล้วก็เออ
ก็ทำไปก่อน
ถือแม้ว่าเงินมันจะไม่ได้เยอะแต่เราก็ได้
ได้เรทต่ำสุดของตอนปีนั้นอืม
เออเออเออตอนนั้นเออ เราก็ยังเอาตรงนั้นนะไปใส่ใน resume เราเพิ่มได้ว่าเรามีประสบการณ์เพิ่ม่เข้าไปอีก
ใช ใช่
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอมีประสบการณ์
ก็ไปหาอีกร้านหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นหลังจากนั้นก็ได้ไวมาก
<laughs> ใช่หาแค่อาทิตย์เดียวก็ได้แล้วเออ
เออ ก็ได้ไวมากเออ
แล้วก็ไปลองงานแล้วก็ได้เลย
อืม
เออเพราะเขาก็ดู
ก็ได้เลย
resume แล้วเขาก็ดูแบบว่าอ๋อเราทำได้จริงเขาก็ให้เราทำกาแฟนู่นนี่นั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออทำลายอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็
อืม อืม
แล้วก็ดูว่าแบบเราเข้ากับ culture ที่ร้านหรือเปล่าดูแบบ
เออ
มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็โอเคตอบรับทันที
เออเออ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือน่าสนใจมากตักเพราะว่าบางทีคนไทยเรามาใหม่ๆยังติดกับความเป็นแบบไทยจ๋าในเรื่องของวัฒนธรรมเพราะอย่างเอเนี่ยจะสอนน้องซีเรียคือมาวันแรกจับน้องแบบ
อืม เออ
สอนเลย you วัฒนธรรมคนออสซี่นะ you จะไปพูดอย่างนี้เขาไม่ได้ you ต้องพูดแบบนี้แบบนี้คือภาษาน้องอะเก่งเป๊ะมาอยู่แล้วเพราะว่าคือน้องก็คือแบบ
เออ
เรามีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาดีดีอยู่แล้วเราไม่ได้ห่วงเรื่องภาษาหรือการสื่อสารน้อง
อืม
ใช่
แต่ที่เราห่วงคือเรื่องของการสื่อสารออกมาในด้านของวัฒนธรรม
เออ อืม
แบบออสเตรเลีย
ที่ มันไป impress เขาเพราะว่าเราอย่างเงี้ย
ใช่
you จะทำงานหน้าบ้าน you จะทำยังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยฉันมากินข้าวบ้านเพื่อนแล้วฉันอยากกลับมาอีก
เออ
เออเนี่ยเราพยายามจะต้องสอนน้องว่าเวลาอยู่ทำงานหน้าบ้านอยู่ต้องหัดพูดแบบนี้แบบนี้อยู่ต้องลืมการพูดใน
ใช่ใช่ใช่
way ที่คนไทยพูดแบบนี้นะ
ใช่
เออแล้วก็เรื่องบุคลิกลักษณะนิสัยอยู่จะต้องแบบ
อืม
ทิ้งมันออกไปแล้วก็เอาแบบเนี้ยแล้วอยู่หัด observe ความเป็นวัฒนธรรมของเขาว่าเขายังไงเพราะคนที่นี่ไม่ใช่ว่าคนเอเชียที่มาอยู่ที่นี่เขายังมีความเป็นเอเชียอยู่แต่เขารับอิทธิพลของวัฒนธรรมที่นี่แล้วเขาก็จะ
ใช่
blend ไปกับวัฒนธรรมที่นี่เพราะฉะนั้นทุกคนจะค่อนข้างมีsystem
อืม
ที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการทานอาหารการจ่ายเงินการเข้าคิวการพูดจาพูดแบบเขารู้แล้วว่า
อืม
กฎระเบียบของที่นี่มันเป็นอะไรยังไงควรต้องทำตัวยังไงเพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คืออย่าลืมศึกษาเรื่องวัฒนธรรมของเขาเพราะว่าเราเข้าตามเมืองเข้าเมืองต้อง
ใช่ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
โอ๊ย เข้าตามเมืองหลิวโอ๊ย
โอ้ย adjective ล่ะเนาะแบบแปลหลังไปหน้า
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราอยู่บ้านเมืองใครเราก็ต้องเป็นเหมือนบ้านเมืองเขาเออแต่เรา
ใช่ ก็คือรักษากฎกติกามารยาท่
ใช
ของคนที่นี่
แล้วเราก็เอาความที่เป็นตัวของตัวเองเออเป็นตัวของตัวเองอะออกมา present การยิ้มแย้มแจ่มใสการเป็นมิตรกับคนอื่นการแบบที่เป็นempathy
เอาความดีๆของเรา เออใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเขาเรียกอะไรวะ
เออความเห็นอกเห็นใจ
ใช่ <laughs> ความมีน้ำใจ <laughs> ความมีน้ำใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นของเราที่เราแบบเออเห็นใครอะไรเราก็แบบ
กูเป็นล่ามตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ใช่
offer ความช่วยเหลือนู่นนี่นั่น
เออเพราะ I ก็ไม่ได้ Aussie จ๋า100% I ก็ยังมีความเป็นไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ใช่ ใช่ แล้วซึ่ง
hello how are you อะไรอย่างเงี้ยแต่แบ่บด้วยความที่
ใช
Aussie มันแบบ friendly เวอร์อะ
ไม่เขา friendly แต่เขาจะ
แต่มี
strict นะ
อ่าใช่
แล้วเขามีความเป็นเขาเออเขามี boundary ใช่ that's right
ใช่มี boundary
เขาจะมีแบบต่อให้ฉัน friendly อ่ะแต่ this is what I mean
ใช่
ใช่
เออเขาจะไม่อ้อมเขาจะไม่อ้อมแต่คนไทยมันจะติดอ้อมอ้อมติดเกรงใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ก็ต้องเคารพเขาอืม เออใช่ใช่ เออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดความแสดงออกอ่ะพยายามพูดออกมาในความรู้สึกของตัวเองแต่ให้มัน เหมาะสม
พูดซอฟต์ๆอะไรอย่างงี้ก็ได้เออแต่คือต้อง straight to the point
ให้มันเหมาะสมหาคำพูด เอ่
เออ
ประมาณนี้ก็คือนอกจากจะเตรียมตัวแล้วต้องหัดรู้จักรัก
เว้ย
ศึกษาวัฒนธรรมของเขาด้วยเพราะว่าหนึ่งเรื่องการทำงานเนี่ย เขาจะดูด้วยว่าเราอ่ะ ฟิตกับวัฒนธรรมของเขาไหมนี่คือวิธีการหนึ่งในการคัดเลือกพ่นักงานของที่นี่ด้วยนะคะถ้าคุณอยากทำงานกับต่างชาติกับเจ้าของ
อืม ใช
ประเทศนะแต่ถ้าคุณ เขาเรียกอะไรอ่ะเพ่งเล็งไปที่ว่าฉันจะทำงานร้านไทยก่อนเหมือนกับไม่ได้แบบ มั่นใจในตัวเองว่าฉันจะสามารถทำงานร้านฝรั่งได้เลยหรือฝรั่งจะเลือกฉันเลยเพราะคุณก็สมมติคุณจะเลือกทำงานร้านไทยอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
คุณก็จะคิดว่าฉันไม่เป็นไรเพราะว่าฉันทำงานร้านไทยอยู่แล้วฉันก็จะเป็นไทยแต่คนที่คุณบริการไม่ใช่คนไทย
อืม เป็นคนฝรั่ง
อืม
ก็ยังเป็นฝรั่งเพราะ
ใช่
ใช่
ว่าคนที่มากินอาหารไทยอ่ะ
ก็ต้องเป็นวัฒนธรรมออสซี่อยู่ดี
คนที่มากินร้านอาหารไทยอ่ะ 80-90% ที่ Adelaide นะคะไม่ใช่ที่ซิดนีย์หรือเมลเบิร์นเพราะซิดนีย์เมลเบิร์นนะร้านอาหารไทยส่วนใหญ่คนไทยไปกิน
ใช่
ใช่
แต่ที่นี่ร้านอาหารไทยส่วนใหญ่ฝรั่งต่างชาติมากิน
อืม
ฝรั่งเอเชียชาตินู้นชาตินี้มากิน
ใช่
คนไทยเนี่ยมีประมาณ 10%ได้
อืม
เพราะคนไทยจะแบบชอบทำกับข้าวกินเองที่นี่แล้วก็ที่เนี่ยเขาอยู่กันเป็นหย่อมๆ
ต้อง ทำเอง เออ
แต่ว่าถ้าเกิดร้านอาหารที่มันแบบมีอะไรที่เขาทำไม่ได้เขาก็จะไปกินร้านนั้นแค่นั้นเอง
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีฝึกอยู่บ้านอยู่เมืองไทยตอนนี้กำลังทำอะไรก็เตรียมตัวมาอยากทำงานสายไหนก็เตรียมสายนั้นมาอยากจะนวดก็ไปเรียนนวดหัดนวด
เออ
อืม
นวดพ่อนวดแม่นวดญาติพี่น้องนวดตัวเองนวดอะไรก็
อืม
ทำไปให้ตัวเองแบบว่ามีความสามารถ
หรือสาย retail หรือเปล่าเพราะเพื่อนตักก็เป็น retail คือทำร้านเสื้อผ้า รายใหญ่
เออเออเออ
เออแล้วก็มาสมัครงานที่นี้ก็ได้เหมือนกัน
เออเออ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะก็อย่างที่เราสามคนเลยพูดมาเลยนะก็อยากจะฝากทุกคนไว้ว่า ให้เตรียมตัวกันมาอย่างดีแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า งานที่นี่มันไม่ได้หายากอย่างที่ทุกคนคิดเพราะจากที่เราสามคนก็มีประสบการณ์กันมาก็
อืม
เห็นพ้องต้องกันว่า มันก็ไม่ได้หายากมันอยู่ที่
ขนาดนั้นอืม
การเตรียมตัวของแต่ละคนว่าเตรียมมาดีแค่ไหนนะคะก็ถ้า อยากมาที่นี่แล้วได้งานไวๆก็เตรียมตัวกันมาให้พร้อมจากที่เมืองไทยนะคะด้วยความหวังดีและด้วยรักและความหวังดีจากเราทั้ง3คนนะคะทุกคนค่ะก็มาถึงสุดท้ายท้ายสุดของ รายการเหรออุ้ยกรากปากจังเลยอะพูดรายการ
เฮ้ย
<laughs> มาถึง
ช่วงนี้
สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราขอฝากนิดนึงขอฝากผลงานการแสดงของน้องสาวของเอด้วยนะคะ
เออ ช่วงงาน tie-in ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ Life of PY นะคะก็
ค่ะ
จะพูดเกี่ยวกับการเรียนพยาบาล เออว่าเรียนพยาบาลที่ Adelaide เป็นยังไง
ก็จะเป็นเรื่องของแบบการแชร์ประสบการณ์
เออ scope จะเล็กลงมากว่า PA นิดนึง
ก็จะเป็น target มี target ของ
ใช่เป็นนักเรียนพยาบาล
น้องนะคะ เป็นนักเรียนพยาบาลของที่นี่ก็เป็นคอนเทนต์ดีๆอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าติดตามนะคะยังไงก็ฝากช่องน้องตั๊ก Life of PY ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็
Yes
ของน้องซีเรียนะคะ ก็ยังไม่มีผลงาน
ศูนย์
แต่กำลั
ขอเริ่มเรียน
งไปเจดันเพราะว่าน้องปาเรียนหนังสือจริงๆแล้วน่าจะคาดว่าจะเรียนหนักแต่นี่ก็เรียนหนักนะ
ใช่
อืม
เออ <laughs> anyway ค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะที่กำลังเตรียมตัวจะมาทำไม่ว่าจะทำวีซ่าหรือว่าเตรียมหาข้อมูลนะคะขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วก็ขอให้ทุกอย่างเรียบ
อืม
smooth แล้วก็ได้วีซ่าเร็วๆนะคะไงพวกเราสามคนขอตัวกันไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ Thank you นะยู thank you thank you บ๊ายบ้าย
เย